สุ่มแบกแชทโลกเล่นชิลๆแต่แชมป์เฉยเลย
จะตัดตรงแค่ ตัวใครบ้างอ่ะ
ไม่รู้อุ้ย
มาโดเดซอง
ไปตรงนั้น
เฮ้ยตรงกว่า
สองฟองหายไปไหนวะ
โกซือกามาซอนาเด
อยู่มาอยู่แถวในบ้าน
ถึงใคร
ไหนอะ ไหนอะ นี่มันอยู่ตรง
โอ้โหไปเนี่ยเออเอ้ยเขาก้อน
เราจะละ
นี่นี่ดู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 คนดูดู
เฮ้ย
ดูนะไอ้บ้านใต้ตีนผมดูดูดูนะ
อีนี่อีนี่
ไม่รู้ ความเร็ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Killing spree!
ไม่ได้ขี้โม้นะ
โอ้
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย มันมีคนติด
ไม่รู้
หมายโตโน่
อืมยังไงใครเปิดดิ
รั่วเลย
ตรง
โอ้ยมันอยู่ไหนนี่คือตีของวะแฟน
อยู่
Team Wipeout.
ไม่ได้ เพื่อนไหวเพื่อนไหว
Team Wipeout.
อือ
หวานเจี๊ยบ